Hello student, today I Miss ครูเกต with English subject. สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูเกตในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Unit 4 Unit 4 Numbers Numbers แปลว่าตัวเลขนะคะ แปลว่าตัวเลขนะอ่ะคราวนี้นะคะ เรามาท่อง one two three เป็นภาษาอังกฤษพร้อมกันดีกว่านะคะเด็กๆ เริ่มกันที่ตั้งแต่เลข 0 zero zero one two three four five six seven eight nine 10 อ่ะคราวนี้นะคะ เด็กๆขาเด็กๆท่องให้คุณครูฟังหน่อยได้ไหมเอ่ย ตั้งแต่ zero one two three zero one two three four five six seven eight nine 10 เย้ คุณครูปรบมือให้นะ เด็กๆเก่งทุกคนเลยอ่ะคราวนี้นะคะ เราจะมาอ่านพร้อมกันนะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆออกเสียงกันนะคะ เด็กๆเห็น girl ไหม ผู้หญิงคนนี้อ่ะผู้หญิงคนนี้พูดว่า Hi Sam. Hi Sam. Happy birthday. Hello Jenny. ผู้ชายคนนี้พูดว่า Hello Jenny. Thanks แปลว่า สวัสดีแซม สวัสดีเจนนี่ Happy birthday สุขสันต์วันเกิด ขอบคุณครับ Thanks ขอบคุณครับ คราวนี้ girl พูดเจนนี่ก็เลยถามว่า Are you eight? Are you eight? คุณอายุ8ขวบใช่ไหม No, I'm not. No, I'm not. ไม่ ไม่ใช่ How old are you? แล้วคุณอายุเท่าไหร่ I'm seven. ฉันอายุ7ขวบนะคะ I'm seven. ฉันอายุ7ขวบ อ่ะ คราวนี้ มี เด็กผู้ชายคนเนี้ยเสื้อลายสีม่วงใส่แว่นเปิดประตูเข้ามาเจอ Surprise Surprise Come in เข้ามาเลย นี่ this is for you นี่สำหรับคุณ เค้กอะค่ะ This is for you นี่สำหรับคุณนะ ว้าว เค้กสำหรับฉันเหรอ How old is Sam? Sam อายุเท่าไหร่ แซมอายุเท่าไหร่คะเมื่อกี้ แซมอายุ 7 ขวบใช่ไหมคะ คราวนี้มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย ใช่ไหม เด็กผู้ชายพูดว่า Look, there are bugs. How many bugs are there? Look ดูนั่นสิ There are bugs. There are bugs. มีแมลง How many bugs are there? มีแมลงกี่ตัว Bugs แปลว่าแมลง เติม s ก็คือ มีแมลงหลายตัวนะคะ และเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า two bugs มีแมลงสองตัวนะคะ เห็นไหมแมลงสองตัวตรงนี้ มีแมลงสองตัว two bugs นะคะ คราวนี้ เขาชี้ไปที่ไหน เขาชี้ไปที่ butterfly ใช่ไหมคะ ชี้มาที่ผีเสื้อตรงนี้ Look at those. Count the butterflies, please. How many butterflies are there? ดูพวกนั้นสิ จับผีเสื้อด้วย มีผีเสื้อทั้งหมดกี่ตัว แล้วผู้ชายคนนี้ก็เลยตอบไปว่า one two three หนึ่งสองสาม There are three butterflies. มี butterfly กี่ตัวคะเมื่อกี้ one two three สามตัวใช่ไหมคะ มีผีเสื้อสามตัว คราวนี้ นะคะดูภาพนะคะ จากนั้นนะ เราจะมาจับคู่ฝึกบทฝึกถามและตอบตามตัวอย่างบทสนทนาด้านล่างนะคะ ข้อแรกนะคะ butterflies butterflies เห็นไหม butterflies butterflies แปลว่าผีเสื้อ butterflies ผีเสื้อ Clouds เมฆ Trees ต้นไม้ Bugs แมลง Flowers ดอกไม้ A bird นก Snails หอยทาก ทีนี้เรามาดูกันที่ ผู้ชายคนนี้ถามว่า How many butterflies are there? Count them, please. มีผีเสื้อกี่ตัว กรุณานับพวกเขา นับดูนะคะ มี butterflies กี่ตัวคะ One, two มีกี่ตัว มี butterflies 2 ตัว ให้ตอบว่า two butterflies ผีเสื้อ 2 ตัว There are two butterflies. มีผีเสื้อ 2 ตัว คราวนี้ How many butter ขออภัยค่ะ How many flowers are there? Count them, please. คุณครูถามว่า มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก นับ กรุณานับให้คุณครูดู มีกี่ดอก มีกี่ดอกคะ มี one, two, three, four มีทั้งหมด four four flowers หรือ There are four flowers นะคะ ต่อมาคุณครูถามว่า How many snails are there? Count them, please. Snails snails แปลว่าหอยทาก หอยทากมีทั้งหมดกี่ตัวคะ One, two, three, four, four, four snails. There are four snails. มีหอยทากทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เก่งมากเลย ต่อมานะคะ รูปประโยคที่เราใช้สื่อสารกันเรื่องจำนวนนะคะ ก็คือเวลาเราถามจำนวนเราจะใช้คำว่าอะไรนะคะ เราจะใช้ประโยคคำสั่ง เราจะใช้คำว่า count count สั่งให้นับจำนวนสัตว์หรือสิ่งของนะคะ รูปประโยคจะเป็นดังนี้ Count the bugs หรือ count them เมื่อนับแล้วผู้นับก็จะบอกจำนวนโดยพูดว่า six bugs เป็นต้นนะคะ และประโยคขอร้องเราจะเพิ่มคำว่า please เข้าไปนะคะ เช่น Count the birds, please. Count the bird, please นะคะ Count the bird, please ตรงนี้นะ อ่ะ ต่อมา เด็กๆเห็นกล่องของขวัญตรงนี้ไหมเอ่ย เห็นกล่องของขวัญตรงนี้ไหมคะ อ่ะ คุณครูจะพาอ่านนะคะ อ่ะ กล่องของขวัญ Count the bugs. Count them, six bugs. นับแมลง นับพวกเขา 6 ตัว นับก็คือ นับเราจะใช้คำว่านับ Count the แปลว่านับ Count them นับพวกเขานะคะ How old are eight? How old are you? How old are you ก็คือ คุณอายุเท่าไหร่ ถ้าเราจะตอบว่าเราอายุเท่าไหร่ เราจะตอบว่า I am บวกอายุ อ่ะป.2 แล้วป.2 อายุเท่าไหร่คะ อายุ 8 ขวบใช่ไหม อ่ะ How old are you? I am 8. ฉันอายุ 8 ขวบ หรือใครอายุ 7 ขวบก็จะตอบว่า I am 7. ฉันอายุ 7 ขวบ Are you 7? คุณ 7 ขวบใช่ไหม Yes, I am. ใช่ No, I'm not. ไม่ใช่ I'm 6. ฉันอายุ 6 ขวบต่างหากล่ะ นะคะ ต่อมา อ่ะ คราวนี้นะคะ เด็กๆเห็นตรงรูปโทรศัพท์มือถือตรงนี้ไหม ตรงนี้เป็นตัวเลขนะคะ คราวนี้เรามาช่วยกันดูดีกว่านะคะว่าตัวเลขเหล่านี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร What's your telephone number? 0คืออะไร Zero 0คือ zero 2 2อะไรคะ 2คืออะไร Two one two 5ล่ะ 5ล่ะคะ 5 คือ five five 3 three three 4 four four 7 seven seven 9 nine nine 8 eight eight 6 six six อ่ะโอเค ต่อมานะคะเด็กๆขาเรามาช่วยกันดูดีกว่าเนาะว่าจำนวนเหล่านี้เรามาช่วยกันโยงนะ one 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 คือ 1 ใช่ไหมคะอันไหนมี 1 อันนะติ๊กตอกติ๊กตอกดอกกุหลาบใช่ไหมคะ ถูกต้อง ต่อมา two two คือ 2 2 มีอะไรบ้างเอ่ยที่มี 2 อัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไอศครีมถูกต้องไอศครีมนะคะ ต่อไป three เลขอะไรเอ่ย เลข 3 อะไรเป็น 3 นะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเห็นไหม นี่เหรอ เป็ดนั่นเอง ต่อไป four four 4 ใช่ไหมคะ อะไรเอ่ยที่เป็น 4 กระต่ายมี 4 ตัวนะคะ ต่อมา five five อันไหนเอ่ยที่มีจำนวน 5 five อันไหนเอ่ย ส้ม ต่อมา six six อะไรเอ่ย ติ๊กตอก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 เทป ต่อมา seven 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 คืออะไรเอ่ย 7 ใช่ไหมคะ อันไหนเอ่ยที่มี 7 ปลา ต่อมา eight eight 8 ใช่ไหมคะ อันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ย บอลลูน ลูกโป่ง ลูกโป่งนะคะ ต่อมา nine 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 คืออะไร 9 ลูกกวาด หรือลูกอม อมยิ้มนะคะ ต่อมา ten คือ 10 ต้นไม้นั่นเอง ใครถูกหมดปรบมือให้เลย เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆขาเปิดสมุดนะคะ คุณครูเขียนคำสั่งไว้ให้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนจำนวนอายุในประโยคที่กำหนดให้แล้วเขียนประโยค และเปลี่ยนประโยคนะคะ เปลี่ยนจากตัวเลขเป็นคำศัพท์นะคะ เช่น ข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 I am 1 year old ตรงนี้เราก็เขียนตามเลยนะ เขียนตามเลย และเปลี่ยนจากเลข1ตรงนี้ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ one year old แบบนี้นะคะ เขียนตามเลยนะ เขียนตามเลยนะคะ เราแค่เปลี่ยนจากตัวเลขนะคะ เป็นคำศัพท์นะคะ เช่น 1 ก็คือ one 2 คืออะไร two 3 three เขียนไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมา ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนนะคะ ฝึกเขียนนะ เช่น ข้อ 1 eight ก็เขียนไปจนครบเลยนะคะ ข้อ 2 five ก็เขียนไปให้ครบเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye see you again.